โอ้โหดูดอกเล็กๆน่ารักน่ารัก ของ ดอกรากสามสิบนะ สวยงามมากๆเลย เขากำลังบานนะ เกสรตัวเมีย อยู่ตรงกลางเกสรตัวผู้เห็นไหมแดงๆเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่นะอยู่รอบๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชม ดอกของ สมุนไพรที่ชื่อว่ารากสามสิบฮะเนี่ยกำลังสวยงามเลยดอกเล็กมากๆฮะสีขาวๆสีสวยกำลังเริ่มแบบ ตุ่มๆบานๆกันนะทยอยกันฮะ สวยงามฮะ ก็สามารถที่ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะเนี่ย สวยงาม ใครไม่เคยเห็นนะวันนี้น้าเล็กพามาชมกันฮะ ดอกรากสามสิบนะสมุนไพรใช้บำรุงร่างกายนะ นี่แหละครับต้นรากสามสิบฮะนะ หรือว่า สาวร้อยผัวอะไรประมาณนั้นนะ นะแต่ ก็คือสมุนไพรที่ใช้บำรุงร่างกายนะทำให้ ร่างกายกระฉับกระเฉงนะ สาวโดยเฉพาะ สาวๆ กินแล้วโอ้โห ร่างกายเขาบอกว่าเปล่งปลั่งนะ เหมือนแบบ สาวสิบหกเลยนะ อันนั้นก็แล้วแต่ฮะนะแต่วันนี้น้าเล็กพามา ชมว่าดอกเขาเป็นยังไงนี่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  เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรก็พูดมากก็ไม่ได้นะ ก็ ให้รู้แต่ว่ามัน เป็นสมุนไพรว่างั้นเถอะแล้วก็ มันสวยงามนะน่าอนุรักษ์นะ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกเป็นไม้ประดับได้นะดูนะนี่ ดอกเขาสวยมากๆเลยนี่นี่ดูเป็นเป็นช่อเป็นรวงลงเนี่ย นี่เห็นไหม สวยงามมากๆเลยอันนี้ดอกตุมๆเขานะ ตุมๆสีขาวๆเนี่ย เนี่ย เกิดขึ้นตาม ช่อก้านใบนะกิ่งก้านใบของเขาเนี่ย โอ้ยสวยงามมากๆเลยฮะ นี่แหละธรรมชาติสวยๆงามๆนะที่อยู่รอบๆตัวเรา นี่ อันนี้เขา ต้นเขาเหมือนเป็นเถานะมันไม่แข็งแรงหรอกแต่ว่ามันเนี่ย ถ้ามีอะไรเกาะมันก็จะเกาะได้แล้วก็จะตั้งต้นสวยๆแต่อันนี้มันไม่มีอะไรเกาะมันก็เลย ล้มลงไปนะเนี่ย ดูฮะกำลังสวยเลยเดี๋ยวนะเล็กต้องหาไม้มาปักให้มัน ตั้งอย่างนี้ดีกว่าจะได้สวยงามนะ อยู่ในสวนป่าตะเคียนเนี่ย โปรดิวซิตก็เอามาปลูกไว้นี่ นั่นเลยก็ได้ เอาไปขยายพันธุ์เยอะเลยเดี๋ยว คงอีกประมาณสัก เดือนสองเดือนนะก็จะเห็นเมล็ดของเขาก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ นี่ครับไม้สวยๆ ที่เป็นสมุนไพรนะ ดอกสวยด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ